คุณผู้ชมคะถือเป็นอีกหนึ่งสาวที่ตั้งแต่โสดมานี้เนี่ยบอกเลยว่าฮอตสุดๆเลยนะคะสำหรับสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์ก็แม้จะไม่ฮอตได้ยังไงเพราะไม่ว่าทางด้านของสาวเบสรักวนีเองได้ไปออกรายการกับหนุ่มๆคนไหนหรือว่าอยู่กับหนุ่มๆคนไหนเนี่ยเคมีเคใจเนี่ยก็น่ารักเอามากๆแล้วก็เข้าได้กับทุกคนจริงๆนะคะแล้วในตอนนี้เองเนี่ยกระแสความจิ้นที่มาแรงเอามากๆก็คือว่า FC แฟนคลับนะคะได้มีการจิ้นสาวเบสรักวนีกับหนุ่มบาสธัญชนนท์เป็นอย่างมากอีกด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เองทั้งคู่ก็ได้มีการไปออกรายการของสามสาวก้อยนัตตี้ดรีมค่ะแล้วทีนี้นะคะภายในรายการเองเนี่ยเมื่อ FC แฟนคลับได้เห็นโมเมนต์ของสาวเบสแล้วก็หนุ่มบาสแล้วเนี่ยเคมีเคใจนะคะก็น่ารักเอามากๆอีกทั้งยังด้านของสาวเบสเองเนี่ยก็ยังได้มีการเขินอายหนุ่มบาสธัญชนนท์อีกด้วยเรียกได้ว่าสาวเบสของเราเนี่ยถึงกับเสียอาการไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวภายในรายการเนี่ยค่ะคุณผู้ชมซึ่งนอกจากนี้นะคะหลังจากที่ว่าจบรายการไปแล้วเรา FC แฟนคลับเองก็ยังคงเชียร์ยังคงจิ้นหนุ่มบาสแล้วก็สาวเบสต่อนั่นเองเพราะไม่ว่าทางด้านของหนุ่มบาสเองจะมีการออกมาเคลื่อนไหวหรือว่ามีการโพสต์อะไรต่างๆนะคะ FC แฟนคลับก็จะมีการเข้าไปคอมเมนต์ถึงสาวเบสกันอีกด้วยอย่างล่าสุดนี้เลยค่ะก็คือว่าทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มบาสธัญชนนท์เองก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปดังกล่าวนี้เลยนะคะลงในช่องทางโซเชียลส่วนตัวก็คือว่าทางด้านของหนุ่มบาสธัญชนนท์เองก็ได้ไปออกงานนี่แหละคุณผู้ชมสวมใส่ชุดสูทซึ่งบอกเลยนะคะว่าหล่อเหลาเอามากๆแล้วทีนี้ทางด้านผู้จัดการเองเนี่ยก็ยังได้เขียนข้อความใส่เอาไว้ด้วยค่ะบอกว่าภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์ซึ่งบอกเลยนะคะว่าหลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว FC แฟนคลับเองก็ไม่พลาดนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายมีทั้งคอมเมนต์ถึงสาวเบสรักวนีอีกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นตามเพราะพี่เบสเลยของงานคู่ค่ะคุณบาสต้องมีเปิดทีแล้วแหละแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นอีกด้วยนะคะที่บอกว่าอยากให้จัดงานคู่น้องเบสค่ะบาสเบสยืนหนึ่งตามมาจากเบสเหมือนกันค่ะซีรีส์นี้ตามมาจากนนกุลพี่บาสหล่อมากรอชมผลงานคู่เบสค่ะไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ยังคงมีคอมเมนต์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่ารองานคู่ของหนุ่มบาสแล้วก็สาวเบสอีกทั้งยังมีบอกด้วยนะคะว่าพี่ชายจะไปออกรถรับผู้ของน้องบ้างไหมนะรอติดตามผลงานค่ะก็เอาเป็นว่าหากใครที่ติดตามคู่นี้หลังจากนี้เนี่ยก็ต้องรอรุ้นกันต่อไปนะคะว่าคู่นี้เองเนี่ยเขาจะมีผลงานคู่ร่วมกันออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอีกไหมก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงค่ะ